เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณเดือนครับเป็นพี่คนหนึ่งที่อายุย่างเข้า50ปีแล้วคุณเดือนบอกว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยเฉพาะวันเกิดของเธอในอายุที่ลงท้ายด้วยเลข9เรื่องราวมันต้องย้อนไปเมื่อ40ปีก่อนเลยครับในวันเกิดของเดือนที่อายุครบ9ขวบด้วยความที่เธอไม่ได้อาศัยอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยก็อยู่บ้านไม้ใต้ถุนสูงแบบบ้านนอกภาคเหนือทั่วไปในงานวันเกิดก็ไม่ได้เลี้ยงฉลองอะไรเหมือนเด็กยุคนี้วันนั้นก็จำได้ว่าเป็นวันธรรมดาทั่วไป แต่รู้สึกว่าพ่อแม่ของเธอจะดูเหมือนวุ่นวุ่นงานอะไรสักอย่าง เป็นอย่างนี้มาประมาณวันสองวันแล้ว มีคนมากหน้าหลายตาเข้าๆออกๆบ้านไม่มีใครทักทายหรืออวยพรวันเกิดเธอเลยตอนนั้นก็ได้แค่น้อยใจนะครับว่าทำไมทุกคนถึงลืมวันสำคัญกันหมดจนเวลาประมาณ3 ทุ่มคืนนั้นพ่อแม่ของเธอไม่ได้มาเข้ามานอนด้วยกันเหมือนทุกวันก็ยังคงวุ่นวายอยู่ข้างนอกปู่กับย่าที่ปกติจะนอนเร็วมากก็ยังไม่นอนเลยคืนนี้ทำให้วันนั้นเดือนก็อยู่บนบ้านคนเดียวขณะที่กำลังจะเตรียมตัวนอนระหว่างที่กำลังเคลิ้มๆจะหลับก็ได้กลิ่นแปลกๆโชยเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดอยู่มันคือกลิ่นโคลนครับคนบ้านนอกก็จะคุ้นเคยกับกลิ่นนี้ดี แต่กลิ่นที่ปนมากับกลิ่นโคลนนั้นมันเป็นกลิ่นแปลกๆพอทนไม่ไหวก็เลยคิดว่าจะไปปิดหน้าต่างแต่ในขณะที่เธอลุกขึ้นก็เห็นบางอย่างอยู่นอกมุ้งเป็นชายรูปร่างผอมแห้งโพกแค่ผ้าขาวม้าร่างกายเปียกและโชกเลือดใบหน้าบวมปูดจนไม่เหมือนใบหน้ามนุษย์กำลังจ้องมองมาที่เดือนตอนนั้นเธอตาค้างตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกร่างนั้นก็ค่อยๆขยับแล้วก็พยายามที่จะมุดเข้ามาในมุ้งเดือนเริ่มร้องไห้และเอาผ้าห่มมาคลุมโปงกลิ่นก็เริ่มแรงขึ้นความรู้สึกมันเหมือนมีอะไรกำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ได้ยินเสียงแหบๆออกมาใกล้ๆว่า สุขสันต์วันเกิดนะ เพียงแค่นั้นเดือนก็กรีดออกมาและตะโกนบอกไล่ให้ออกไปเสียงดังมากจนคนข้างนอกน่าจะได้ยินพ่อกับแม่วิ่งเข้ามาในห้องถามว่าเป็นอะไรเดือนก็เล่าทุกอย่างให้ฟังพอฟังจบพ่อก็ตาโตและวิ่งออกไปนอกบ้านอย่างรวดเร็วแล้วก็หายไปเลยคืนนั้นเหลือแค่แม่ที่กำลังกอดเดือนที่กำลังกลัวอยู่อาจจะด้วยความง่วงความเพลียก็ทำให้หลับไปพร้อมกับแม่ ไม่กี่วันต่อมาก็ได้ข่าวว่าญาติของเธอเสียชีวิตนั่นก็คือลุงมั่นเป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อเองที่อยู่บ้านติดกันความทรงจำของเดือนกับลุงมั่นก็มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับอาจจะเพราะว่าเด็กมากๆจำได้แค่ว่าลุงมั่นเป็นคนขี้เมาคนหนึ่งที่เวลามาที่บ้านก็จะเสียงดังโวยวายก็จำได้แค่ว่าไปร่วมงานศพอะไรด้วยนี่แหละแต่ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเลยตอนนั้นก็ได้แค่คิดว่าคงเป็นญาติคนหนึ่งตายเฉยๆหลังจากนั้นไม่นานครอบครัวก็ย้ายมาทำงานอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งเดือนก็ต้องย้ายตามมาด้วยเวลาล่วงเลยมาประมาณ10ปีตอนนี้เดือนโตเป็นสาวแล้วครับแล้วก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพโดยความที่วันนั้นเป็นวันเกิดอายุครบรอบ19ปี ก็นัดเพื่อนๆไปสังสรรค์ตามประสาวัยรุ่นด้วยความที่เมามากพอกลับถึงห้องก็หลับไปเลยคืนนั้นไม่รู้ว่ากี่โมงเธอรู้สึกว่าเหมือนโดนเขย่าตัวแต่พอรู้สึกตัวสิ่งแรกที่ได้รับเลยคือกลิ่นโคลนกลิ่นสาบที่แรงมากๆซึ่งตอนนั้นเธอโตพอที่จะรู้แล้วว่านี่คือกลิ่นคาวเลือดความทรงจำที่หายไป10ปีก็เริ่มกลับมาเสียงแหบๆของผู้ชายคนหนึ่งดังอยู่ใกล้ๆตื่นสิตื่นตื่นสิเดือนตัวแข็งไม่ขยับเขยื้อนเพื่อหวังว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะหายไปเองจนชายคนนั้นเริ่มตะคอกเสียงดังขึ้นด้วยความโกรธตื่นเดี๋ยวนี้ตื่นไปล็อกประตูเดี๋ยวนี้ โดยความตกใจเดือนลุกพรวดวิ่งไปล็อกประตูโดยอัตโนมัติแต่นั่นทำให้เธอได้เจอเขาอีกครั้งเมื่อหันกลับมาก็เจอผีตัวเดิมที่นุ่งผ้าขาวม้าใบหน้าบวมปูดเละเทะจนไม่เห็นเคล้าโครงเลือดที่อาบตัวจนเปียกหันมามองเดือนแล้วพูดขึ้นมาว่าโตขึ้นเยอะเลยนะหลังจากนั้นเธอก็สลบภาพตัดไปเลยเดือนเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็เลยพาไปที่วัดใกล้ๆบอกให้ทำบุญอะไรพวกนี้ไปจนมีโอกาสได้กลับบ้านก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามแม่แม่ก็ตกใจและเอารูปรูปหนึ่งมาให้ดูนั่นคือภาพถ่ายของลุงมั่นให้ดูรูปร่างหน้าตาว่าเหมือนคนนี้ไหมซึ่งรูปร่างมันค่อนข้างใกล้เคียงมากครับแต่หน้าตาที่บวมปูดจนดูไม่ออกเลยทำให้เธอไม่แน่ใจและจำลุงมั่นไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะแกเสียไปตั้งแต่เด็กๆเมื่อเดือนถามแม่ว่าผีที่เจอคือผีลุงมั่นเหรอแม่ก็พยายามเลี่ยงเหมือนปิดบังอะไรบางอย่างบอกแค่ว่าเดี๋ยวจะให้พ่อพาไปทำบุญละกันจะได้สบายใจหลังจากนั้นเดือนก็ไม่ได้เจออะไรอีกแต่เธอกลายเป็นคนกลัวผีเข้าเส้นเลยครับพยายามหาของขลังมาบูชาหาบทสวดมนต์บูชาพระแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งเรียนจบทำงานมีครอบครัวซึ่งตอนนั้นลูกเธออายุเพิ่งได้4 เดือนซึ่งเดือนก็เล่าเรื่องนี้ให้สามีฟังอยู่แล้วว่าเดือนเองกลัวผีมากไม่รู้ว่าตอนอายุ 29 จะเจอแบบนี้อีกหรือเปล่าก่อนหน้านั้นก็ได้กลับบ้านทำบุญให้ลุงมั่นแล้วในวันเกิดอายุ 29 ปีปีนั้นก็ไม่ได้ฉลองอะไรมากมายเมื่อกลับถึงบ้านก็มีการเตรียมตัวตามที่พระอาจารย์ที่เคารพนับถือสอนไว้ให้เดือนไปนั่งอยู่ในห้องพระ ที่เอาสายสิญจน์มาล้อมพร้อมกับท่องคาถาบูชาทำพิธีต่างๆเมื่อส่งลูกเข้านอนเสร็จแล้วสามีก็มานั่งดูเดือนที่นั่งสมาธิอยู่ด้วยความกังวลเวลาล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืนลูกของเดือนก็ร้องไห้เสียงดังออกมาแต่พระอาจารย์บอกไว้ว่าคืนนั้นห้ามเธอออกจากห้องคนที่ต้องดูแลก็คือสามีที่วิ่งไปหาลูกทันทีทันทีที่สามีวิ่งไปกลิ่นเดิมๆก็ตีเข้าจมูกทันทีเดือนรับรู้แล้วว่าลุงมั่นน่าจะมาแล้วเธอไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้วครับเธอหันไปมองหน้าประตูก็เห็นร่างของผีตนนั้นยืนอยู่ในสภาพเดิมที่เธอจดจำได้เป็นอย่างดีเดือนก็พูดขึ้นมาว่าลุงมั่นใช่ไหมคะ ลุงต้องการอะไรจากหนูกันแน่พร้อมกับสวดคาถาที่เรียนมาผีตนนั้นเดินเข้ามาในห้องโดยไม่สนใจอะไรเลยสายสิญจน์หรือคาถาไม่ได้ช่วยเดือนเริ่มสติแตกและตะโกนออกไปลุงต้องการอะไรหนูทำบุญไปให้แล้วจะเอาอะไรอีกก่อนที่ผีตัวนั้นจะมายืนอยู่ตรงหน้านั่งย่อลงและเอานิ้วชี้ไปที่ท้องของเดือนจุดที่เธอปวดมาหลายวันแล้วจนเห็นสามีวิ่งมาหน้าตาตื่นพร้อมกับอุ้มลูกมาด้วยน่าจะได้ยินเสียงร้องตะโกนก็เลยถามว่าเจออะไรผีตนนั้นหายไปแล้วเดือนก็ร้องไห้ออกมาและเล่าเรื่องให้ฟังพอได้ฟังแบบนั้นสามีก็คิดอีกแบบครับบอกออกมาว่าพรุ่งนี้ลองไปโรงพยาบาลตรวจท้องดูไหมเห็นบ่นปวดท้องมาหลายวันแล้วนี่ผีเขาอาจจะมาเตือนอะไรหรือเปล่าเมื่อไปตรวจก็เจอจริงๆครับเดือนเป็นซีสต์ในรังไข่ หมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะถึงขั้นซีสต์แตกแล้วเกิดอันตรายก็ได้นั่นทำให้สามีเริ่มคิดว่าผีตัวนี้อาจจะไม่ได้มาร้ายเขาอาจจะมาเตือนอะไรบางอย่างก็ได้ เวลาล่วงเลยไปจนถึงวัย39 ปีของเดือนเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของเธอพอเพิ่งหย่ากับสามีธุรกิจส่วนตัวก็เจ๊งและพ่อกับแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วระหว่างนั้น เดือนอยู่ในสภาพซึมเศร้าหมดอาลัยตายอยาก วันเกิดปีนี้เธอกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวซื้อเค้กก้อนเล็กๆมาวางจุดเทียนอวยพรวันเกิดตัวเองแบบนั้นเดือนไม่กลัวผีลุงมั่นอีกแล้วครับเพราะชีวิตจริงน่ากลัวกว่ามากเมื่อกลิ่นโคลนปนเลือดลอยมาไม่มีเสียงสวดมนต์ไม่มีเสียงสวดไล่อีกต่อไปแต่เธอเลือกที่จะแบ่งเค้กใส่จานไปวางข้างๆมาสิลุง มาฉลองกันหน่อย ปีนี้ไม่มีใครอยู่กับหนูแล้ว มีแต่ลุงนี่แหละที่มาหาตลอด ลุงมั่นปรากฏตัวนั่งเก้าอี้ใกล้ๆสภาพยังคงน่าสยดสยองแต่ในสายตาของเดือนตอนนี้แกดูเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งครับเดือนนั่งร้องไห้ระบายความทุกข์ให้ผีฟังลุงจะเอาเดือนไปอยู่ด้วยได้ไหม ชีวิตมันเหนื่อยมากเลยตอนนี้แต่ผีลุงมั่นก็นั่งฟังเงียบๆไม่แตะต้องแม้แต่อาหารจังหวะที่เดือนฟุบหน้าลงโต๊ะแล้วร้องไห้เธอก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกมือที่เปียกชื้นของลุงมั่นค่อยๆลูบหัวเธอเบาๆสัมผัสนั้นมันกลับอ่อนโยนอย่างประหลาดเสียงแหบๆดังขึ้นมาอีกครั้งอดทนไว้นะคนดีคนเก่งของลุงเมื่อเธอเงยหน้าลุงก็หายไปแล้วจากสิ่งที่เธอกลัวมาตลอดกลับกลายเป็นสิ่งที่เธอคิดถึงเดือนกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดเต็มตัวและเปิดร้านค้าเล็กๆเมื่อเธอกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด ก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆของลุงมั่นที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนจากคนในละแวกนั้นและญาติๆของเธอเองว่าวันที่ลุงมั่นเสียชีวิตวันนั้นพ่อแม่ของเดือนไปทำธุระในเมืองก็เลยฝากให้ลุงมั่นมาเฝ้าหลานก็คือเดือนนั่นแหละซึ่งกินเหล้านอนเมาอยู่บนบ้านแต่คืนนั้นก็มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นครับซึ่งเกิดขึ้นระหว่างลุงมั่นกับลูกพี่ลูกน้องของแม่พอแม่เองก็ไม่ได้ไว้ใจลุงมั่นขนาดนั้นครับเพราะลุงมั่นเป็นคนขี้เมาก็เลยฝากญาติตัวเองให้มาดูแลเดือนด้วยอีกแรงแต่วันถัดไปเมื่อพ่อกับแม่กลับมาถึงบ้านก็เห็นกองเลือดกองใหญ่อยู่บนบ้านตอนนั้นทั้งสองคนหายไปแล้วจนกระทั่งไปเจอศพลุงมั่นถูกลากไปทิ้งที่บ่อน้ำหลังบ้านในสภาพที่หน้าบวมปูดจากการโดนของแข็งกระแทกแน่นอนครับผู้ต้องสงสัยก็คือลูกพี่ลูกน้องของแม่นั่นแหละที่หนีไปต่างจังหวัดและสุดท้ายก็จับได้และมาให้ข้อมูลกับตำรวจทีหลังว่าเขาเห็นลุงมั่นพยายามจะข่มขืนหลานตอนที่กำลังหลับอยู่ก็เลยเข้าไปช่วยและเกิดการทะเลาะวิวาทกันพอลูกพี่ลูกน้องของแม่ทำร้ายลุงมั่นจนตายแล้วก็เลยกลัวความผิดเอาศพไปทิ้งแล้วหนีไป หลังจากที่เดือนได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจได้ว่าทำไมพ่อแม่ของเขาพยายามปิดบังเรื่องนี้แล้วหนีไปต่างจังหวัดแต่สิ่งที่เธอติดใจมาตลอดนั่นก็คือเธอเชื่อว่าลุงมั่นไม่มีทางทำแบบนั้นกับเธอแน่นอนบางทีเรื่องเล่าอาจจะตรงกันข้ามกันก็ได้เป็นลุงมั่นเองนี่แหละที่พยายามจะช่วยเธอไว้แต่ด้วยความเมาทำให้สู้คนร้ายตัวจริงไม่ได้แต่เดือนก็ไม่ได้สืบสาวอะไรต่อนะครับเพราะญาติฝั่งแม่เองหลังจากออกจากคุกก็เสียชีวิตไปเหมือนกันร้านค้าของเดือนค่อยๆขยับขยายเข้าที่เข้าทางในวันเกิดและวันสำคัญของทุกๆปีนอกจากทำบุญให้พ่อให้แม่แล้วก็จะต้องทำบุญให้ลุงมั่นอยู่อย่างนี้ตลอดจนกระทั่งปัจจุบันวันเกิดอายุครบ 49 ปีวันนั้นเธอซื้ออาหารชุดใหญ่มาไว้ที่บ้านเพื่อรอต้อนรับการมาถึงของลุงมั่นกลิ่นโคลนปนเลือดรอบนี้มันจางกว่าทุกๆครั้งลุงมั่นปรากฏตัวขึ้นไม่ได้มาในรูปลักษณ์ที่น่ากลัวอีกแล้วเดือนยังจำรูปถ่ายที่แม่ให้ดูได้อย่างดีและพูดทั้งน้ำตาว่า ขอบคุณนะคะลุง ขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอด ลุงมั่นยิ้มและพยักหน้าเบาๆ นั่งดูเดือนเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังตอนกินเค้ก และค่อยๆจางหายไป นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณเดือนครับ ซึ่งหลังจากนี้อีก10 ปีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงมั่นจะยังกลับมาอีกหรือเปล่า แต่หลังจากนี้ลุงมั่นก็กลายเป็นคนดีคนเดิม ที่คุณเดือนตั้งตารอพบเจออย่างแน่นอนครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ